คนมันเยอะใช่ไหมครับ คนมันเยอะ
ช่วงนี้พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจริงๆค่ะสำหรับนางสาวแพทองธารชินวัตรหลังจากที่มีกรณีของคลิปเสียงคุยกับอังเคิลฮุนเซนอย่างไม่ทันซาล่าสุดเจ้าตัวเจอไมค์นักข่าวช่องดังโขกหัวเขาให้เต็มๆขณะลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2เดินทางมารับจนเจ้าตัวเนี่ยร้องโอ๊ยก่อนที่จะบอกต่อค่ะว่าไม่เป็นไรแต่จากกรณีนี้ค่ะก็มีกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆตามมามากมายค่ะรวมไปถึงคนดังเองที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหนึ่งในนั้นก็คือดังพันกรบุญยจินดาที่ออกมาโพสต์ตามหาตัวนักข่าวช่องดังแต่ที่พีคไปกว่านั้นค่ะเมื่อแม่ปุ้ยปิยาพรหัวเรือใหญ่แห่งบ้าน TPN ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยค่ะว่าเลิศงานนี้ทำทัวร์ลงช้ำอีกแล้วค่ะ สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่นางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เดินทางลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีค่ะโดยมีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ให้การต้อนรับณท่าอากาศยานทหารกองบิน 21 ตำบลไร่น้อยอำเภอเมืองอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่พบปะกำลังพลกองกำลังสุรนารีและมอบสิ่งของบำรุงขวัญณฐานปฏิบัติการมรกตตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นในจังหวะที่ผู้สื่อข่าวเองค่ะกำลังจะสัมภาษณ์นายกรัฐมนตรีในจังหวะที่ท่านกำลังเดินอยู่ค่ะแต่ว่าบังเอิญว่ามีไมค์ของสื่อช่องดังไปโดนหัวของนายกเข้าจนทำให้นายกร้องโอ๊ยคนจะพูดว่าเคขัวแล้วหนึ่งซึ่งผู้สื่อข่าวเองค่ะก็ได้มีการขอโทษทันทีและทางนายกรัฐมนตรีเองก็ตอบกลับค่ะว่าไม่เป็นไรค่ะจากคลิปดังกล่าวค่ะก็ทำให้กลายเป็นไวรัลก็มีกระแสที่หลายคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาอาทิเจ้าของช่องต้องรับผิดชอบนักข่าวเป็นตัวแทนคนไทยทุกคนตั้งใจหรือเจตนาครับนักข่าวสำนักข่าวช่องดังกล่าวเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศไม่ช่องไหนคะขอบคุณค่ะสงสารนายกและไม่เห็นด้วยกับความรุนแรง งานนี้ทางด้านของผู้สื่อข่าวเองค่ะก็ออกมาไลฟ์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทันทียืนยันค่ะว่าไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแต่เกิดจากการถูกมือของกาดนั้นมาโดนมือของตนและจำได้ด้วยว่าเป็นคนไหนที่ทำให้มือไปโดนหัวของนายก ยอมรับว่าตนเองก็คิดเยอะเนื่องจากเกรงว่าจะเป็นผลกระทบต่อต้นสังกัด ส่วนตัวนี้ได้มีการเข้าไปขอโทษทางด้านของนายกรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วถึง2ครั้ง ครั้งแรกเป็นการขอโทษทันทีณเหตุการณ์ตรงนั้น และอีกครั้งได้มีการเข้าไปขอโทษกับทางนายกรัฐมนตรีโดยตรง ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วก็ไม่ได้เจ็บ โดยตนเองได้ขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่ทางด้านการของนายกก็ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ซึ่งเธอก็ยืนยันอีกครั้งค่ะว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาไมค์ไปโดนหัวท่านนายกจริงๆค่ะ
มันเป็นจังหวะที่กาดเขา ทำแบบนั้นจริงๆยืนยันว่า ไม่ได้ตั้งใจที่ทำจริงๆนะคะ แล้วนุชจำได้ด้วยนะว่าเป็นพี่คนไหนที่ทำให้แขนนุชไปโดนนายกอ่ะก็คือพี่คนที่ใส่หมวกสี ออกน้ำตาลค่ะถามว่าอย่าไปคิดเยอะก็ต้องตอนแรกก็ไม่คิดไม่อยากคิดเยอะแต่ว่ามันก็คิดเพราะว่าเราก็กลัวว่ามันจะเป็นผลกระทบกับช่องเรา เพราะว่า คือช่อง Workpoint อะค่ะ ไม่ค่อยมีประเด็นอะไรแบบนี้ไม่ค่อยมีประเด็นดราม่าหรืออะไรเลย แต่ แบบ <laughs> มันแบบนี้มันแบบแล้วดราม่ามันคือดราม่าใหญ่ ขอโทษค่ะ ได้ไปขอโทษท่านนายกเรียบร้อยแล้วค่ะคือขอโทษ2 ครั้งตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเหตุการณ์แล้วค่ะแล้วก็ ครั้งที่2ก็คือรอบที่2อะค่ะก็คือเข้าไปคุยกับท่านเลยค่ะแบบ ตอนแบบใกล้ๆเลยใกล้ชิดเลยแล้วท่านก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เจ็บ มาไม่ต้องคิดมาก ซึ่งท่านก็ยังไม่ได้เห็น ต้องบอกว่าอันนี้คือท่านก็บอกในมุมที่ท่านยังไม่ได้เห็นคลิปไวรัลหรือเปล่าแต่ถ้าเห็นคลิปตอนนี้อาจจะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ก็ได้ เราขอโทษด้วยความบริสุทธิ์ใจไปแล้วค่ะแต่ขอโทษนายกไปแล้วแต่ว่าทางกาดของท่านนายกเขาก็ยังแบบ ไม่ค่อยโอเค ตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาไม่โอเคไม่มีใครโอเคเลย ค่ะจริงๆหนูคิดแบบนี้เลยคือไม่ว่าเรื่องอะไรที่มันออกมาในแนวทางที่ดีหรือไม่ดีสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะแต่ตัวหนูเองอ่ะไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรที่มันไม่ดีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายร่างกายไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ทำอะไรแบบนี้หรือทำให้เกิดไวรัลแบบนี้เลยคือหนูอะรู้สึกแบบนี้ค่ะแล้วก็อยากให้ส่งข้อความนี้ค่ะไปถึง ท่านนายกว่าหนูบริสุทธิ์ใจไม่ได้ตั้งใจจริงๆแล้วก็อยากส่งเมสเสจนี้ไปถึงการ์ดของท่านนายกนะคะว่าหนูไม่ได้มีความตั้งใจที่จะเข้าไปทำให้ไมค์ของหนูไมค์ของช่อง Workpoint เนี่ยตีศีรษะนายกหรือช่อง Workpoint เองเนี่ยจะ มี ความคิดในแง่ลบของท่านของนายกอะค่ะ ค่ะหนูไม่มีทางช่องไม่มีอะไรที่เป็นแนวนี้ เลยนะคะแล้วตัวหนูเองก็ไม่คิดที่จะทำอะไรแบบนี้ เลยค่ะ
ต่อมาค่ะทางด้านของหัวหน้าข่าวของผู้สื่อข่าวรายดังกล่าวเองค่ะก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความขอโทษและชี้แจงต่อประเด็นดังกล่าวทันทีค่ะว่าจากเหตุการณ์นี้เจี๊ยบในฐานะหัวหน้าข่าวที่ดูแลสายการเมืองต้องกราบขออภัยเป็นอุบัติเหตุที่ทีมงานน้องนักข่าวอีกคนไม่ได้ตั้งใจเป็นช่วงจังหวะยื่นไมค์เพื่อเก็บเสียงนายกรัฐมนตรีและแม่ทัพภาคที่2เหตุการณ์หน้างานมีทั้งสื่อมวลชนชาวบ้านและกาดมีการเบียดรุมล้อมรอบตัวนายกน้องนักข่าวพยายามยื่นไมค์เพื่อเก็บเสียงแต่จังหวะนั้นกาดนายกรัฐมนตรีเห็นว่าไมค์เข้าประชิดตัวนายกมากเกินไปจึงได้ปัดทำให้ไมค์ไปกระทบศีรษะของนายกรัฐมนตรีโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเจี๊ยบในฐานะบก.ที่ดูข่าวการเมืองแม้น้องนักข่าวจะไม่ได้อยู่ในสายงานที่เจี๊ยบดูเป็นการขอกำลังมาช่วยก็ขอยืนยันว่าน้องไม่ได้ตั้งใจและได้กล่าวขอโทษนายกรัฐมนตรีไปในเวลาที่เกิดเหตุทันทีเจี๊ยบในฐานะตัวแทนขออภัยนายกรัฐมนตรีและทีมงานมาณที่นี้ยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขออภัยพี่สุยืนยันอีกครั้งว่าเป็นอุบัติเหตุทีมงานไม่ได้ตั้งใจและรู้สึกผิดจากเหตุการณ์นี้ค่ะก่อนที่ต่อมาเนี่ยดราม่าจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้ค่ะทางด้านของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในประเด็นนี้ผ่าน IG Story เช่นกันโดยระบุเนื้อหาว่าวันนี้ที่มีข่าวเรื่องไมค์โขกศีรษะ1ดิฉันพูดว่าเขกหัวละ1นะคะไม่มีคำว่ากูแน่นอนค่ะ2นักข่าวที่โดนไม่ได้ตั้งใจนะคะหน้างานเบียดกันมากแล้วก็โดนไม่แรงด้วยค่ะ3นักข่าวน่ารักมากเข้ามาขอโทษเรียบร้อยสำนักข่าวก็ขอโทษด้วยค่ะขอบพระคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจค่ะ ส่วนทางด้านฟากของคนดังอย่างดังพันกรหรือที่หลายคนเรียกว่าแม่ดายดังค่ะก็ไม่พลาดที่จะออกมาเคลื่อนไหวกับประเด็นดังกล่าวทันทีโดยโพสต์กลางโซเชียลค่ะว่าเมื่อกี้นักข่าวช่องไหนโดยทันทีที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปบอกเลยค่ะว่าชาวเน็ตเนี่ยแห่เข้ามากดไลค์หลายหมื่นคนและคอมเมนต์ทะลุหลายพันคอมเมนต์เลยทีเดียวละค่ะแต่ที่พีคไปมากกว่านั้นเมื่อจู่ๆแม่ปุ้ยปิยาพรแสนโกสิทธิ์หรือแม่ปุ้ยTPN ก็มือลั่นเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆค่ะว่าเลิศงานนี้บอกเลยค่ะว่าอึ้งยิ่งกว่าอึ้งเพราะทันทีที่เจ้าตัวคอมเมนต์ได้ไม่นานก็ต้องรีบลบคอมเมนต์ดังกล่าวออกไปก่อนที่จะรีบออกมาชี้แจงทันทีค่ะว่ามือลั่นคอมเมนต์ผิดประเด็นโกะแล้วฉันพิมพ์ผิดอันรับรองได้และยังได้อธิบายใต้โพสต์อีกค่ะว่าขอยืนยันว่าทุกฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายไหนเราไม่มีสิทธิ์ไปกระทำการใดๆที่เป็นการละเมิดหรือเสียมารยาทต่ออีกฝ่ายค่ะแต่ที่แน่ๆเรารักแผ่นดินไทยเหมือนกันทุกคนค่ะแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ทันค่ะเพราะคนดันแคปข้อความไปเป็นไวรัลสนานบอกเลยค่ะว่างานนี้ทัวร์ลงช้ำๆเลยค่ะ เพิ่งเข้าพบเขาทำเป็นมารยาทดีมากนะคะแม่ปุ้ย I love you ตอนแรกเห็นภาพแม่ปุ้ยพาโอปอลและทีมมิสเวิลด์นำพวงมาลัยไปเข้าพบคนขายชาติมีแอบหน่อยนิดๆแต่ก็เข้าใจค่ะว่ามันคือหน้าที่เห็นแบบนี้ค่อยสบายใจขึ้นมาหน่อยสมกับที่รักและชื่นชมนางงามที่แม่เลือกว่าดีเลิศทัศนคติดีสมมงทุกคนเลยสมมงบางคนค่ะแม่หนูไม่อยากโกหกกลัวบาปแต่ส่วนใหญ่ที่แม่เลือกก็เหมาะสมที่สุดแล้วทำเอาเสียน้ำตาไป 3-4 คนเลยจากคนที่ไม่ค่อยชอบดูนางงามตอนนี้ติดหนักมากขอบคุณนะคะที่ทำให้มีความสุขเยอะๆค่ะแม่ปุ้ยเวลามึงมีประกวดอะไรอย่าสารไปของงบประกวดนะครับ ถ้าจุดๆขอให้ธุรกิจชิบหายเป็นหนี้เป็นสินชวนลูกชวนหลานสาธุถ้าพิมพ์ผิดจริงขอให้แม่ปุ้ยคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา เขาแคปด่าในเอ็กชิบหายวายป่วงวงการนางงามมีแต่สลิม ด้วยความเคารพครับถ้าแม่จะเรียวแบบนี้แม่ย้ำนักย้ำหนาต้องเรียวอะไรต่างๆนานาไม่รักษาภาพลักษณ์ตัวเองไม่เป็นไรเลยครับแต่อย่างน้อยรักษาภาพลักษณ์ให้โอปอลนะครับรักษาภาพลักษณ์กับตำแหน่งมิสเวิลด์ที่พวกเราภูมิใจรักษาภาพลักษณ์ให้กับองค์กรมิสเวิลด์ที่พวกเรากำลังชื่นชมยินดีรบกวนด้วยครับจะไม่ลืมพระคุณครับแล้วจะตอบแทนด้วยการสนับสนุนซื้อวิซีเป็นครั้งคราวครับ ไม่ตลกค่ะและไม่เลิศจะชอบไม่ชอบนายกยังไงก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ถูกทำร้ายร่างกายคนที่หาตลกสะใจจากการที่คนหนึ่งคนถูกใช้ความรุนแรงแม้ว่าจะมาจากความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเป็นคนยังไงนี่คือความปกติของมนุษย์หรอแม่อย่าไปทำโปรเจกต์ความรุนแรงในสุภาพสตรีเลยนะครับเพราะถ้าทำมันปลอมมากวันก่อนยังไปเจอเขาอยู่เลยแต่วันนี้สะใจกับคนที่ถูกกระทำด้วยความรุนแรงถ้าทำมันโคตรตอลอและปลอมเปลือกมากเลยแม่บอกไว้ก่อนว่าส้มทั้งตัวปอลอรู้เลยว่าไปเจอเขาตามมารยาทถึงแม้ที่หัวอยากจะเอาไม้เคาะหัวเขาฮ่าฮ่าฮ่า ตอนเข้าพบไม่เห็นกล้าไปว่าเขาคะงง และก่อนที่ดราม่าจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้และเอาไม่อยู่ค่ะเพราะแค่นี้เนี่ยก็ทัวร์ลงชามแบบไม่หวาดไม่ไหวล่าสุดค่ะทางแม่ปุ้ยปิยาพรก็ได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงยืนยันเจตนาของตัวเองอีกครั้งค่ะว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆการันตีได้ว่าไม่ได้ตั้งใจคอมเมนต์เพราะยังแจ้งทีมงานอยู่เลยว่าห้ามพาดพิงเรื่องใดๆที่จะสร้างความแตกแยกวุ่นวายและหนึ่งในกฎระเบียบคือเรื่องนี้ค่ะให้ใช้วิจารณญาณทุกอย่างก่อนนะคะขอทุกคนอย่าปั่นกันเกินไปแม้ได้ชี้แจงแล้วว่าคอมเมนต์ผิดโพสต์นะคะอย่าปั่นให้เกิดความปั่นป่วนค่ะขอบคุณค่ะและอย่างที่บอกค่ะว่าจากประเด็นดราม่าดังกล่าวนี้กลายเป็นอีกหนึ่งคอมเมนต์ไวรัลในตอนนี้ซึ่งหากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะโอปอสุชาตาช่วงซีมิสเวิลด์ 2025 และคณะได้เข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรก่อนประชุมครม.ด้วยค่ะโดยการเข้าเยี่ยมคารวะครั้งนี้มีขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณรัฐบาลไทยที่ให้การสนับสนุนการประกวดมิสเวิลด์ซึ่งจัดขึ้นในประเทศไทยรวมถึงเป็นการกล่าวอวยพรและแสดงความยินดีต่อนายกรัฐมนตรี ที่ได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ ในโอกาสนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวแสดงความยินดีกับนางสาวสุชาตาช่วงศรีที่สามารถคว้ามงกุฎมิสเวิลด์ 2025 มาครองได้สำเร็จ ถือเป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย และสะท้อนถึงศักยภาพของเยาวชนไทยในเวทีระดับโลก พร้อมทั้งขอบคุณคณะผู้จัดงานที่เลือกประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการประกวดในปีนี้ ซึ่งบรรยากาศการพบปะก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะท่ามกลางสื่อมวลชนที่มาเก็บภาพและทำข่าวในวันดังกล่าวนั่นเองล่ะค่ะ เอาเป็นว่าทัวร์ลงยับดับแสงขนาดนี้ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ค่ะทางแม่ปุ้ยจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอย่างเป็นทางการอีกหรือไม่ ซึ่งหากมีความคืบหน้าค่ะรอติดตามได้เลยที่ TOP DARA ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ